ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับโบ๊ท KC Racing อีกแล้วนะฮะวันนี้อยู่กับเจ้า Haval อีกแล้วนะครับโอ้โหมากันถี่ยิบเลยนะจริงๆคันเมื่อกี้ที่ผมถ่ายไปก่อนหน้านี้นะฮะก็เพิ่งจะมาตอนเช้าอันนี้มาตอนบ่ายนะครับผมคันนี้ นี่ แล้วเราก็ไปเอาเขาเรียกว่าแบบมุม footage มาจากอันเดิมด้วยนะครับเพราะว่าอันใหม่เนี่ยผมถ่ายไปน้อยมากนะครับเราก็เลยต้องเกิดการก๊อปปี้กันเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ชุดนี้นะฮะ strut ปรับความสูงต่ำได้นะครับรองรับการโหลดหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับผมหนึ่งนิ้วครึ่งแต่ด้านหลังต้องเปลี่ยนสปริงนะครับเป็นสปริงชุดใหม่นะครับถ้าอยากได้ความสูงเท่าเดิมก็เป็นชุดอย่างนี้ได้เลยครับไม่ต้องเปลี่ยนสปริงด้านหลังใช้สปริงด้านหลังของเดิมนะครับผม ความสูงก็จะเท่าเดิมเลยปรับความหนืดได้สิบหกระดับนะครับผมก็ถือว่าเพียงพอนะไม่ได้น้อยนะฮะคือยิ่งปรับเยอะเนี่ยอย่างยศรถบดเองนะครับปรับได้แบบหลายระดับเงี้ยสามสิบหกเงี้ยหมุนกันมือมือแหกเลยนะฮะ หมุนกันมือหงิกเลยนะครับ สิบหกระดับนี่บดว่ากำลังดีนะคือแบบเออแป๊บนึงอยู่ตรงกลางแล้วแป๊บนึงไปทางแข็งแล้วแป๊บนึงมาทางนุ่มแล้วผมว่าก็ค่อนข้างค่อนข้างละเอียดนะถือว่าโอเคแล้วครับ ไม่ต้องไปไปปรับเยอะครับมัน มันนับยากครับเพื่อนๆนับไปถึงแปดสักพักลืมแล้วนะฮะ ติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะทำการตั้งศูนย์ให้เช่นเคยนะครับตั้งให้ทุกคันนะครับผมคันนี้ก็จะเป็นล้อเดิมอยู่นะเพื่อนๆกำลังเหลาเลยนะฮะว่าจะเอาล้ออะไรดีนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในเซตนี้นะครับผมก็โทรมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้โบ๊ท KC Racing ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ